สวัสดีค่ะ มาเราจะมาแกะกล่องกัน ซึ่งอันนี้เป็นอะไรก็ไม่อ๋ออันนี้เป็น frame card การ์ดน้องพุดดิ้ง อ๋อ จะลองใส่กับอะไรดีคะ เบิกตัวนายแบบเบิกตัวนายแบบ ไหน อ๋อ สีเหลืองแล้วกัน เข้ากันเวอร์น้องพุดดิ้งน้องเค้กกับสีเหลือง คือเราจำของ account คนเกาหลีไม่ได้อะว่าเป็นของอะไรแต่น่ารักมาก สิ ดูเจพุดดิ้งเจพุดดิ้งนะ เกียบเก้อันนี้เป็นการ์ดเนเจอร์ รีพับลิก ตาแดงตา หล่อมากเซตนี้คือหล่อจริงๆ แฮชานซัม SM น่าจัง ทุกคนคงจำช่วงที่ ร้านอะไรนะเขาเรียกชื่อร้านว่าอะไรในเกาหลีนะที่ขาย ร้านลิโออะ ดักกี้เวิลด์ใช่ ร้านดักกี้ที่เขาเปลี่ยนราคาขายของ ซาริโอเหมือนปรับราคาลงแล้วคือแบบ ขายดิบขายดีจนแบบปิดร้านไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษา คือขายดีจนแบบ จนตอนนี้ร้านมันไม่กลับมาเปิดขายมั้งหรือเปล่า แต่แบบปิดจำได้ว่าปิดไปนานมากแล้วก็แบบกว่าจะส่งออกก็นานมากแต่ว่า ร้านเขาราคาเหลือแบบถูกมากทุก เราดีจากร้านทวิตนะคะแล้วตอนเขาน่ารักตอนเขาน่ารักนี่ก็จากทางร้าน ชื่อร้านนะคะก็ไปตามกันได้ เราสั่งมาเป็น label sticker ของ ปอมปอมปุรินปอมปอมปุริน ต่อมามีโรดี้รู้สึกว่าสองแผ่นนี้จะแผ่นละ45 บาทไทย ใช่ไหมฉันไม่รู้ว่าฉันจำราคาไม่ได้แต่แบบราคาก็แบบมันลดถูกถูกเวอร์ถูกจริงๆ หนึ่งซองมีทั้งหมดแค่นี้แหละ น่าจะมีแค่นี้แหละ แต่มันน่ารัก น่ารักค่ะน่ารักแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนมีกันอยู่แล้วล่ะ เอาฉันได้บอมบ์ปุรินแล้ว ถ้าใส่กับ frame card สีเหลืองมันน่าจะน่ารักมากแน่ๆเลยของเรา เราอะบอกตรงๆว่าเราไม่เคยมี frame card ของซาริโอเลย แล้ววันนั้นมันเซลล์เหลือแบบ120ป่ะ120 บาท คือเราไม่รู้มันเซลล์ปรับราคาถาวรหรืออะไรเอ้ยถ้าใครแบบ ราคาดีมากเลยแบบ คือครั้งก็ขอบคุณร้านมากที่กดให้เราจนได้ นี่เป็นการใช้ครั้งแรกเลยนะคะทุกคน เราจะมาโปะไปด้วยโอ้ เราจะมาโปะไปด้วยกัน เปิดตรงนี้ดึงออกตรงนี้ แม่จ๋าลูกไม่ได้อ้วนโอเคอ๋อ ตามล่าสีเหลืองสั่งไปเมื่อกี้ ให้ทาสีเหลือง โอ้ยหล่นมาไปหมดตื่นเต้น ตื่นเต้นไปหมด คือช่วงนี้เราอินกับสีเหลืองก็เลยสั่งทุกอย่างที่เป็นสีเหลืองมา น่ารักเดี๋ยวใส่ไม่เสร็จ เราก็ชี้ตรงนี้นี่ปิดตรงไงปิดยังไงเราลืมแล้วอ่ะ อ๋อจะเป็นซัมนี่ เฮ้ยน่ารักอยู่นะทุกคนมันน่ารักอยู่นะทำไมมือไม้เราอ่อนบ่อยจังวันนี้ ทุกคนเห็นเราจับการ์ดก็คืออยากเตะเราสินะ ไม่ให้มันปิดไม่ลงอ่ะอ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือใครเล่นเป็นก็นะคะเราขอโทษเราเล่นไม่เป็นน้องเป็นเฟรมการ์ดซาริโออันแรกของเราอ๋อนี่เป็นอย่างนี้นะเอาใหม่3 2 1เริ่ม เราทำได้เราจะไม่โปะแล้วทุกคนเราจะไม่โปะ แล้วก็สองนี้ เฮ้ยเก่งอ่ะน่ารักอ่ะน่ารัก ก็วัสดุก็น่าจะมันหลุดอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะต้องเอานี้ออกก่อนเหรอ ทุกคนถามว่าทำไมไม่ไปสักทีจะมาใส่การ์ดให้ดูทำไมนานจัง ก็ได้นะคะนี่คือความรักของผม ผมเหงาไง เราหยุดพูดไปเรื่อยแล้วก็มาตั้งใจใส่การ์ดกันหรือมันก็แต่ข้างหลัง เนี่ย นี่บ่นี่ว่าสาว ใช่ไหมใช่ มันไม่กระโดดแล้วทุกคนไม่กระโดดแล้ว มาต่อไปปอมปอมปูลินเวอร์ชันใส่ชุดน้อง มันน่ารักนะเนี่ยสมคำล่ำลือที่แบบต้องมี สมคำล่ำลือจริงๆ น่ารักอ่ะฉันชอบซองของที่เรายังประทับใจซองนี้ไม่หาย ก็คือแบบประทับใจที่กดอันนี้ให้เราได้ ด้วยแล้วก็ประทับใจที่แพ็คน่ารัก เราสั่ง เราก็สั่งบ่อยนะกับร้านนี้แนะนำแต่ถ้าเขาโกงอย่ามาว่าฉันนะหรือมันถ้ามีปัญหาชาเชื้ออะไร อย่ามาโบยฉันนะ ทุกคน โอเคเราทำได้ เฮ้ลุย อาจจะกำมัด อย่าว่าเราพยายามแล้ว โอ้สกิล ช่วงนี้ชอบปิดแบบ แค่ถือว่าปิดได้ละ น่ารักเวอร์ ถึงว่าสิทุกคนแบบมีกันเยอะมากฉันต้องมีให้ครบหลายๆตัวไหมไม่แต่ฉันชอบปอมปอมปูรินนะ น่ารักเวอร์บีบ้า ดึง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 ทุกคนมาไปเถอะไปไหนไม่ไป อู้วะ นะคะ พัสดุวันนี้ของพวกเรา เริ่มต้นของวันนี้ โต๊ะฉัน ก็คืออะไรเอ่ย ทุกคนคงเห็นลางๆอะไรใช่ไหมคะ ไอ้แห่งชาติชุดมาจิมาชาซารัง เราต้องแกะช่วยชีวิตออกมา รอเราแป๊บนึงนะเฮชาเรากำลังไปช่วยนาย รอพี่ก่อน โอเคเราว่าไม่ไหวแล้วเบิกตัวกรรไกรเลยดีกว่า ดูสิทุกคน หล่อเหลาขนาดไหน หล่อเหลามากๆแฮชานนะคะแฮชาน <sighs> หล่อจริงๆโอเคค่ะต่อไปจะเป็นของที่ค่อนข้างชิ้นใหญ่หน่อยแต่เราจะเอากล่องให้ทุกคนดูก่อนขอเวลา อีกไม่นาน โอเคกินเฟรมก็งั้นเดี๋ยวเราขอเวลาไปแกะกล่องเราแป๊บหนึ่งนะ ทุกท่าน ทุกคนเห็นชิ้นใหญ่ๆนี้ทุกคนก็น่าจะจำได้นะคะเพราะว่าเราเคยแกะสิ่งที่มีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง ใช่ค่ะทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร binder อีกแล้ว binder อีกแล้ว binder สิเรา binder ใหม่กันค่ะทุกคน ซึ่งในรอบที่แล้วเราแกะ ที่แฮชานไปใช่ไหม รอบนี้เราได้ทำการ pre-order ของอีกคนนึงมาทุกคนดูสภาพไส้แฟ้มมาสิ สิคะ ชิบ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นชีน้องโน่ไหม Oh my god ESM แกหาทำมาก น้องโน่ติดอยู่ในนี้ทุกคน แม่จะช่วยหนูออกมาเองนะ โอเคไม่มีอะไรปลอดภัยโน่ปลอดภัยทุกคนดู ฉันอยากได้ฉันสั่งอันเนี้ยเพราะว่าอยากได้การ์ดนี้เพราะอะไรรู้ปะน้องโน่สาวเบสบอลแม่สาวนักเบสบอลเบเบ้มาก โอ้ยสวยน่ารักก็คือทัวร์ลงช่องกูเลย แต่ว่าน่ารักจริงๆนะคะใบนี้น่ารัก เลิศ ทุกคนวันนี้มีแต่ของใหญ่จริงๆมีกล่องนี้อีกก็คือใหญ่เกินไปโอ้ยไฟจอใหญ่เกินทุกสิ่งทุกอย่างเกินหน้าเกินตาทุกคน เราจะเริ่มแกะตรงไหนดีนี่แล้วกันเราจะแกะจากตรงนี้นะคะตรงนี้ แล้วก็มีอัลบั้ม ซึ่งรอบนี้ บั้มรอบนี้เป็นรอบ ไหนที่เราก็จำไม่ได้อ๋อรอบที่ได้โพลารอยด์เราจะมาลุ้นกันว่าเราได้โพลารอยด์ใครแต่ว่าเราจำโพลารอยด์ไม่ได้ว่าของใครเป็นลายไหนซึ่งมันก็ฟ้องเราจำไม่ได้ว่าเป็นของใครซึ่งมาดูกันว่าได้แฮชานกันหรือเปล่า ซึ่งเป็นโพลารอยด์ของซินารานะคะ คือเราสั่งทีไปนานมากแต่ว่าร้านบอกว่าตอนนั้นเหมือนซินาราเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยทำให้ส่งล่าช้า เราก็เลยได้แกะบั้มช้า นะคะนี่ค่ะมันเกี่ยวกันดึงไม่ออกก็คือ ว้าว อ่ะได้ปกปาเลอร์นะคะดิจิแท็กปกปาเลอร์ สุ่มปกค่ะยังไม่ได้เรื่อง แล้วก็มีของแถมอีกมากมายมาให้ ของแถมมากมายให้เราด้วยขอบคุณร้านค้าค่ะขอบคุณร้านค้า ราคาน่ารักมากเลยนะคะอยู่ใน Shopee เราบอกแค่นี้ก็พอเราจะมาลุ้นดีกว่าเราได้โพลารอยด์ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะสั่งแบบโพลารอยด์ทำไมเพราะเราไม่ใช่คนพกโพลารอยด์อะ งงไหม โอเคค่ะ1 2 3ปุ๊บ ไอเจมินกับน้องมาร์ค ไอเจมินกับน้องมาร์คของเรานะคะโอ้พี่เจมินน้องมาร์ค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 ค่ะ โอ้โห เลิศ เราจะมาเริ่มที่อะไรกันก่อนดีอะ โปสเตอร์ไม่แกะนะทุกคนเราม้วนกลับไม่ได้จริงๆถ้าอยากดูเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไปให้แล้วกัน อ่ะถือว่าทุกคนเห็นโปสเตอร์แล้ว เรามาแกะ digipack กันก่อนไหม โนเอลซ่า เราจะไม่ย่อท้อต่อโนเอลซ่าทุกคน เจโนเอลซ่าเจโนเอลซ่าเจโนเอลซ่า นี่มัน Glitch Mode ปลอมหรือเปล่าสีจืดมาก เดี๋ยวเราจะเอาของแฮชันเรามาเทียบให้ดูเนี่ยทุกคน คือแบบมันคนละสีกันเวอร์ ฉันงง นี่กูโดนบ้านย้อมแมวหรือเปล่า ตอนแรกนะคะมันก็ยังมีแบบ feel ที่มัน feel ที่มันนั่นแหละแต่ว่า ปาเลอร์อาจจะตากแดดตากลมตากฝนก็คือสีจืดมาก หรือว่ามันมีน้องเอลซ่าอยู่ในนี้ ฉันก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังฉันบ่นขิงข่านะ รวมถึงคนที่ทรมาน มา เจโนเอลซ่าลาลาลา Let it go นี่ก็เป็นรูปของปาเลอร์นะคะ พาม ปาเลอร์เราหล่อจริงๆรอบนี้ อุ้ยฉันตื่นเต้น โอเค อัลบั้มกรอบมาก เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ใคร โอเคทุกคนทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมโอเคฉันมาไกลตรงนี้ สรุปก็คือเปิดมาไม่มีการ์ด เราเล่นค่ะทุกคนมันมีการ์ดอยู่ในนี้ ดิฉันสัมผัสได้ มาหนึ่งสองสาม ทุกคนจำลายเซ็นนี้ได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ น้องโนเอลซ่า ในที่สุดวันนี้ทุกคนก็จำได้ว่าเราแกะอัลบั้มกันมามากมายแค่ไหนเราเรียกโนเอลซ่าทุกครั้งที่เราแกะ digipack แล้วในวันนี้สวรรค์ก็ประทานจากปาและซิซินั่นก็คือ ให้น้องเจโนเอลซ่าของคุณแม่กับคุณแม่มา โนเอลซ่า โนเอลซ่าทุกคนโนเอลซ่า โนเอลซ่า ขอบคุณปาเลอร์นะคะกราบปาเลอร์ที่พาน้องโนมาหาแม่ ก็จะเป็นแบบกลับมาดูที่อัลบั้มต่อก็จะเป็นแบบ photobook เดี่ยว photobook โอ้ปาเลอร์หล่อนะ คุณปาเลอร์หล่อมาก โอ้ วันจนเทบักเทบักมาก โอเคแล้วก็เก็บทุกอย่างค่ะโอ้ยแต่เจโนเอลซ่าเลยนะทุกคน มันมีก็รักหนูกันน้องโน อ่ะ เรามาลุ้นอันนี้กันอีกมาลุ้นอันนี้กันต่อใครดีโนต่อเพราะว่าเรามีแฮชานครบแล้วไงเจโนโอ้แต่ละอย่าเจ็บอย่าจน เจโน เจโน อีเจโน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  เริ่ม แต่จริงๆนี้รอบนี้เราก็อยากได้แฮชานนะเพราะแฮชานหล่อมาก ชื่อ เราต้องแกะเบาๆป่ะเดี๋ยวน้องตกใจ โอเคซีดีออกไป ซีดีมันมันจริงๆนะทุกคน มันแปลกซีดีมันแปลกเลย มันอะมัน โอเค มันอะ ทุกคนอย่าไปเอาไปใส่ในกระดาษอย่าเอาซีดีอะมาใส่ใน photobook นะเดี๋ยวมันจะเป็นมันๆเหมือนแบบกระดาษรองไก่ทอดอะ เราจะ play safe ค่ะทุกคนเราจะค่อยๆเอาทุกอย่างออกมาอุ้ยทุกคนทุกอย่างกระจัดกระจายมาก เราจะทำทุกอย่างไปในนี้สรุปก็คือการ์ดไปแล้วก็ตรงนี้แหละ ขออัญเชิญท่านออก โอเคทุกอย่างความหน้าอยู่ เราขออนุญาตนะคะเราจะไม่ดูเรา จะรู้ไปพร้อมกันทุกคนว่าเราจะได้ใคร อ่ะโอ้ยยกแล้ว โอเคไม่มีอะไรหล่นนะนอกจาก ตั๋วนี้ที่เราไม่มีบุญได้ไปใช้แลกที่เกาหลี โอเค ตื่นเต้นจัง พี่แจนี่จะมาหาน้องเหรอเดินลงมาเนี่ยเดินลงมาเนี่ยฮะจะมาหาเราเหรอ เฮ้ยทุกคนเห็นไหมกาสีเหลืองแล้วเอาไปซ่อนก่อนได้ไหมเอาการ์ดสีเหลืองลงไปข้างล่างก่อนได้ไหม เอาการ์ดสีเหลืองเอาการ์ดสีเหลืองลงไปข้างล่างเลยนี่เป็นสติกเกอร์สติ๊กใจ พี่แฮชานพี่แฮชานมาหาเราค่ะ ใส่หมวกโคตรเท่มาหาเราโคตร cool มา3 2 1พี่มาร์คมาพี่น้องมาร์ค น้องมาร์คน้องมาร์คมาหาเรา โอ้โห ใช่ค่ะแล้วคนคนนั้นก็ยังไม่มาหาเรา คนเนี้ย ตั้งแต่น้องเอลซ่ามาหาคุณแม่ไง น้องเอลซ่ารู้ว่าแม่ชอบแบบไหน ใช่ค่ะแม่รักหนูซารางิโออิเตโน เขาคือ MVP นะชีคือ MVP นะวันนี้ นี่ค่ะสมคุ้มค่ากับการรอคอยของเรา เราต้องไปตามหายายใบที่ใส่หมวก เบสบอลอีกอันหนึ่งมาคู่กันหรือเปล่าอุ๊บอุ๊บ ไว้เราลุ้นกันนะคะว่าเราจะมีมันไหม บาย อันนี้นะคะก็จะเป็น ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็น binder ค่ะ binder คือ binder สิ binder นะคะทุกคนมันคือ binder binder จิ๋ว ไม่ได้นะคะ นี่ทุกคน จะเป็น binder เปล่าๆแบบนี้ glitter น่ารักมาก มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเหมือนกับที่เราตั้งใจไว้ไหม ค่าตัวน้อง เราซื้อสองอย่างเนี้ยประมาณ430 บาทรวมส่งในไทยแล้ว จะตีค่าส่ง40 390ใช่ไหมอันนี้อันละ50ก็55 บาท นี่290หรือ250นี่แหละแต่ว่าน่าจะเป็นเงินเกาหลีเนาะ ซึ่งเราไม่รู้รับจีนมาหรือเปล่า นี่คือกว่าจะมาถึงฉันก็คือแฟ้มการ์ดฉันกรอบจนแบบ ยาลาบู <laughs> คือน้องแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสามัคคีกันมาก ทุกคนต้องเป็นเพื่อนกันในการแกะ มือสั่น มือสั่นไปหมดมีดูสองอัน ดูสินะ เขาบอกว่า1แพ็คมี10 อันได้กี่อันแล้วเนี่ย ฉันจะพกไปเที่ยว ไว้พกเอาไปเที่ยวแทน ยาย นี่ปกติถ้าไปเที่ยวคือเขาเราจะเอาอันนี้ไปแต่ว่าสภาพน้องคือเย็นไม่ไหว คือเราไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่ว่า คือเพื่อนเราก็เป็นน่าใช้แฟนซาริโอใช้ไปสักพักคือแบบไส้เป็นคลื่นหนักมาก ฮัลโหล ฮัลโหล what's up girl เราก็เลยแบบหาตัวเลือกอื่น แกคือมันจะใส่ได้ใช่ไหม ฉันจะเป็นห่วงน้องกาของฉันมากถ้าเราถูกบรรจุลงไปในนี้ มาตัวเขาใส่หรือว่าเขาใส่ไปก่อนแล้วค่อยมาแยก โอ้ my god ฉันมองไม่เห็น ทุกคนเป็นกำลังใจสวดภาวนาพวกเราด้วย แต่ว่าจะใส่ถูกกันไหมถูกแหละเราเก่ง คนอะไรชมตัวเอง โอเคเริ่ม นะคะในหัวว่ะ หัวเนี่ย ทุกคนมาดูอะไร เราจะมาอวดแฟ้มนี้เดี๋ยวทุกคนช่วยเราก่อนได้ไหม เราอยากอวดแฟ้มนี้มากเพราะว่าแบบเราเห็นพี่สาวเกาหลีเขาใช้คือน่ารักมาก ทุกคนต้องเป็นเพื่อนเรานะ ถึงว่าจะตัดน่าจะตัดตรงนี้ไป 1 2 3ใส่แค่นี้ได้ไหม ถ้าแต่ไส้แฟ้มแพงเกินเรื่องมาก10 แผ่นอะเขาบอกว่า10 แผ่นหรือ15 แผ่นนะ55 บาทแพงเกินเรื่องเกินราวมาก ก็คือตอนนั้นไม่รู้ไงว่าแบบ ต้องซื้ออะไรมาใส่ก็เลยซื้อไหนๆก็ไหนๆก็ซื้อของมันมาเนี่ยแหละ ร้านก็คงเลือก สิ่งที่เข้ามากันได้มาให้เราอยู่แล้ว ทุกคนอดทนอีกนิดเดียวมันจะเสร็จแล้ว หมายถึงตัวเราหมายถึงผมเองครับที่อดทนอีกนิดเดียว ฮึบทุกคนฮึบทุกคนฮึบ นะเราจะนั่งแยกกันทำไมใส่แล้วก็แยกกันดีกว่าอีก จะง่ายเกินมันจะเร็วกว่าตีหรอเราจะมาลองใส่อันนี้กัน หัวแตกได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกมันแข็งทุกคน เวิร์กนะทุกคนค่อยๆใส่ดีกว่า ทีละ3-4 ใบปฏิกเทศ Is you เฮ้ยคาวาอิเดสเริ่มจากน้องอัญเชิญน้องเจโน่ เบสบอลสาวน้อยเบสบอลของเรา มาสู่ในมือ มันใช้ยากจริงๆแหละ ถ้าใครมีวิธีที่แบบไม่อยากให้มันติดกันบอกเรามาด้วยนะแต่ว่า ได้ละฉันได้แล้วฉันทำได้ ฉันเก็บแผ่นพลาสติกเอาใส่กล่องก็ดีอยู่แล้ว ใครว่าลูกอ้วนลูกไม่ได้อ้วนนู่ นี่ไงเกาหลีเข้าใจ ก็คือหนึ่งแผ่นใส่ได้ด้านเดียว จะใช้ใส่หน้าหลักก็ได้ เราไม่ใส่ให้เสร็จหรอกค่ะเพื่อนไม่เป็นไรจำลองให้จำลองเวลาไปเที่ยว อันโนติด ใส่คีริง อัญเชิญคีริงค่ะอัญเชิญคีริง ห้อยไหนล่ะ อัญเชิญคีริง แล้วก็ส่งมา น่ารัก ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะได้ถูกตัดใช้หรือเปล่า แต่โน่ค่ะโน่ต้องใจเย็น เล็บสวยไหม ก็คือ เล็บสวย แต่ฉันเพิ่งทำน้องโบหลุดไปทุกคนมันเลยดูจืดมากมันเป็นน้องโบแบบคนคนนี้ แต่นางหล่นหายไปไหนก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวจะไปหาเจลที่พอมีอยู่มาติดค่ะก็สวยนะ สวยเนาะชอบอะชอบเลยแค่ไม่เข้ากับอะไรที่อยู่บนโต๊ะตอนนี้สักอย่างดูสิอะ เดี๋ยวคุณหมู สีชมพูเนี่ยสีชมพูไหมคะโอ้สีเหลืองยัง ใช่ใช่ นี่แต่สิ่งนี้ดีจริงๆนะคะทุกคนมันเท่มาก ใครยังไม่มีก็ไปตามหาพรีได้นะเราว่ามันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดแห่งความมินิมอลความแบบโอ้200นะคะเนี่ย200 190ประมาณนี้ หาพรีกันได้แล้วแต่กำลังทรัพย์เท่าไหร่ค่ะทุกคนทุกอย่างไม่จำเป็นต้องมี แต่ว่ากูจะเอาออกยังไง เอาอย่างนี้เอาปะ ทุกคนเห็นใช่ไหมมันเกือบพังเพราะมือนะมือเราอีกแล้ว อยู่นี่อย่าดื้อ เขาปิดการรีวิว น้องไบเดอร์ไบเดอร์จิ๋ว ที่เราเห็นพี่ตาเกาหลีคนนี้น่ารักจะตายเกมน้องตัวตุงๆเดี๋ยวจะไปใส่การ์ดให้ครบแล้วก็อาจจะมีการรีวิวมันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน มาครับมาต่อกันที่ สินค้าขนาดใหญ่อีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ไม่ลงไปทำ ตราบใดที่น้องคนใหม่ยังไม่มา Glitch Mode ก็จะไม่ได้ไป สติ๊กเกอร์กับเป็นการ์ดนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้เป็นการ์ด เราจะมาแกะอะไรก่อนดีล่ะ มา เพชรยังอยู่ไหมโอเคเพชรยังเราจะมาเรียก เจโน่ เจโน่เจโน่บอกคุณแม่นะเจโน่ เจโน่ได้ยินแม่ไหมเจโน่บอกคุณแม่นะคะ เราทำการแกะน้องกันนะคะ ซีดีมันแบบทุกคนซีดีมันมากมันแบบ มันมาก ว่าเราขออนุญาตปิดมุมกล้องโอเคมีคนจะดิ้นออกมาทุกคนเราทำไงดีเราแกล้งเปิดก่อนไหมอ๋ออะไรอย่างเงี้ย เราเห็นแล้วว่าการ์ดเราเห็นว่าการ์ดอยู่ตรงนี้เรารู้ว่าการ์ดแล้ว นี่การ์ดมันอยู่ตรงนี้ทุกคนโอเค ค่อยๆ ทุกคนคงเห็นแล้ว มันเฮียเหรินเฮียเหรินของพวกเรา ทุกคนมาหาเราเหรินเจโน่หนึ่งสอง เฮซ่า เฮซ่ากับเฮียเหรินมา ไม่พูดพร่ำทำเพลง เรายังมีอีกหนึ่งอันที่ต้องไปลุ้นกัน นะคะทุกคนเรายังมีอีกหนึ่งอัน มาเริ่ม ดีมัส เอาใหม่ มันจะฉีกมันฉีกไม่ได้ บลิสโม โอเคเราจะค่อยๆฉันตื่นเต้นมากอะทุกคน มันอยู่ตรงนี้ รายการอีกอะไรตั๋วเครื่องบินอีกแล้ว ทุกคนนาทีชีวิตนาทีชีวิต เอาไงดีอะ เราลุ้นการ์ดนี้กันไป ช่าง ต้องที่สุด มาสุดท้าย ไม่เอาเอาออกพาเพื่อนมาโน่ต้องพาเพื่อนมาเข้าใจไหมโน่ เดี๋ยวครับ โอ้โห วันนี้ให้จะรักพวกเรากันค่ะโอ้ my god ฉันรักเซตตีนไก่มากอะ ฉันว่าอะไรไปหรือเปล่า ทุกคนเราจะอวด ถามว่าฉันรักเซตตีนไก่ขนาดไหนเนี่ย เอาฉันพาตีนไก่ไปเที่ยวหมดเลยเหรอ น่าจะไปอยู่ในกระเป๋า แต่ฉันรักน้องมากซึ่งใส่ไปไม่พอแล้วโอ้ยนี่ใส่ได้อีก แต่ให้ซันตีนไก่ของทุกคน หล่อจริงๆนะ ชื่นชมมาแล้วบ้านต่อ สวยเนาะชอบสีมือ ทุกคนแต่ก็อย่าลืมนะคะน้องบีทบ็อกจะมาแล้วอย่าลืม เฝ้ารอน้องบีทบ็อกกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเรา คลิปหน้า ถ้าไม่ติดอะไรก็น่าจะเป็นการแกะบีทบ็อกละมั้งไม่ น่าจะยังไม่ใช่อาจจะรอนานแต่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาดู ครับแล้วก็มีสินค้าอีกกล่องหนึ่งมาถึงที่บ้านเราค่ะ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น น้อง Glitch Mode อีกแล้ว เรามาเริ่มแกะกันดีกว่าว่าจะเป็น บั้มเวอร์ชันไหนเพราะว่าอันนี้เราสั่งมาหนึ่งอัน สั่งมาลุ้นบั้มทราย Shopee กับ พี่จากคนในทวิตนะคะ อัลบั้มทรายลุ้นการ์ดตั้งแต่สมัยตั้งแต่เขาเปิดงาน ซึ่งทุกคนก็รู้ตอนนี้ราคาการ์ด Shopee คือแบบพุ่งไปที่ไหนก็ไม่รู้ เรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้การ์ด Shopee ใคร ได้เป็น Splash World มานะคะ ถ้าราคาคือของ ปังเวอร์อีกแล้ว เรามาเก็บกล่อง เราจะมาค่อยๆแกะกันเพื่อที่เราจะ save น้องบับเบิ้ลเพื่อเก็บไปใช้ต่อได้นะคะ อ๋อแต่ใน Shopee เขาแพ็คดีขึ้นเยอะ เรามาเริ่มกันดีกว่า Splash World พร้อมกับจดหมายน้อยขออนุญาตอ๋อเป็นสติ๊กเกอร์ไม่ใช่จดหมาย สติ๊กเกอร์ เรามาดูกันดีกว่าว่า นี่ก็เป็นการพิเศษ Shopee แน่ๆเลยทุกคน เริ่ม เจโน่ไหมอะน้องเลยต้องเจโน่ได้ไหมเจโน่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  มาเริ่ม คือเราไม่ได้แบบเลือกการพิเศษเลย ทุกอย่างอยู่ที่ดวงล้วนเลย ตื่นเต้นนะทุกคนตื่นเต้นนะมือสั่นกันหมดแล้วมาละค่อยๆแกะ ทุกคนดูนะหนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสาม เราได้จังหวะ นรกกันอีกแล้วเอาใหม่นะคะทุกคน หนึ่ง เดี๋ยวมาขยับปะขยับปะโอเคเพื่อไม่ให้โป๊ะอีกหนึ่งสองสาม ทุกคน no อะไรเจโน่มาค่ะทุกคนโอ้ my god เจโน่ อีหัวชมพู ในที่สุดนะน้องมาชิมังซาซารังมาอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่ใช่ เอ๊ะใช่มาชิมังซาซารังมาอยู่ไหน ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้ก็คือแบบ น้องโน่ น้องโน่ได้ชื่อมาชิมังซาซารังสลิมมาชิมังซาซารังเราจะอยู่ได้ยังไงล่ะทุกคน ขอบคุณขอบคุณฮาเลลูยา เรามาลุ้นในนี้กันต่อว่าจะมีปาฏิหาริย์น้องโน่เกิดขึ้นอีกไหมเราจะไม่เรียก มันปะใส่ความมั่น ไปเริ่ม มันจะเสร็จเข้าหนังสือมันจะเสร็จเข้า photobook นี่เป็นบ้านจาก Shopee จะไม่มีสติกเกอร์โคม่าเหรอ ใช่ไหม จากการซื้อทรายไทยทรายเกาหลีทรายอะไร อันนี้จะไม่มีสติกเกอร์ สติกเกอร์แบบเนี้ยนะเราหาของรอบที่แล้วก่อน ทุกคนสังเกตปะเนี่ยรอบเกาหลีจะมีสติกเกอร์แบบนี้ติดอยู่นะคะ รอบเกาหลี ซึ่งอย่าไปโดนใครเขาขาย up ราคาละทุกคนสติ๊กรอบเกาหลีจะต้องมีสติกเกอร์อันนี้นะแถมแบบเปิดแฟลชเหรอจะเห็นโลโก้พิเศษเราขออนุญาตเปิดแฟลชได้ไหม เปิดแฟลชได้ไหมเอาไม่ได้สินะ โอเคช่างมันมาเลยแบบอันนี้คือรอบถ้าซื้อในเกาหลีจะมีสติกเกอร์นี้แปะนะคะ ซึ่งมันจะเข้าชาร์จ on อะไรของมันไปแต่ว่า ถ้าเป็นรอบอื่นๆรอบต่างประเทศอย่างรอบรอบ Shopee เราไม่แน่ใจว่า จะมีทุกอันไหม เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าในนี้เราจะได้การ์ดใคร มันจะเป็นการสุ่มด้วยค่ะ ขออนุญาตเปิด ภายในค่ะ โฟโต้เคลียร์ ปึ๊บโอเค น้องเหลืองอยู่ตรงนี้แล้ว หนึ่งสอง สาม โอเคฉันก็จำไม่ได้อยู่ดีว่าข้างหลังเป็นใคร เอาเซลฟี่ไปซ่อนข้างหลังต่อไหมไปนะ ไม่เอาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ทีละใบหนึ่งสองสามฟึบอ๋อปาเลอร์ปาเลอร์ของเรา ใครกันนะโอ้ พี่มา พี่น้องมาของเรา น้องมาร์คดี น้องมาร์ครักเราจริงๆเลยอุ้ยน้องอย่าไปลงรับก็ไงล่าสุดก็เพิ่งมาปะน่าจะอยู่ในคลิปนี้แหละ เขารักเราจริงๆนะนี่น้องมาร์คใส่ซองกันเลยใส่ซองกันเลย พาโน่ใส่ซองพาน้องมาร์คใส่ซองก่อนเลย เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยหนูวางจากอันนี้นะคะน้องโน่ เก็บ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  เดี๋ยวว่า ไหนเราไปเอา เฟรมการ์ดที่เราพี่ช้อปปิ้งมาวันนี้อยู่ไหนนะ สภาพเลิศมากโอ้ โนของแม่ โนของคุณแม่ โนของแม่ เบิกตัวเฟรมสติกเกอร์ ที่เราเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ ไหนนะคะจะมากับโน่นะ เรามาต่อกัน เก็บยากอะ โอ๊ยนี่ทุกคนดูเราไม่ต้องเสีย เวลาเป็นสติกเกอร์ ฟึบพร้อมเที่ยวแล้วโน่ก็ไม่อายใคร ดูดีดูอย่างความน่ารักสิหัวชมพูเขาสร้างเรื่อง สร้างเรื่องสร้างราวน่ารักเชียว